สวัสดีค่ะ ผมมาริยาพรมงคลนภสิทธิ์นะครับวันนี้จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องสมการค่ะ อันดับแรกเรามารู้กันก่อนเกี่ยวกับความหมายเนาะ สมการ หมายถึงอะไร สมการนะคะ หมายถึง เท่ากับครับ เช่นสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด หมายถึงประโยคที่มันมีเครื่องหมายเท่ากับแค่นั้นเลย สมการ ไม่ว่าจะเป็นสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด x บวกห้าเท่ากับแปด หรือสามบวกห้าไม่เอาดีกว่าสามบวกสองเท่ากับสามสิบสองก็ยังถือว่าเป็นสมการอยู่ แต่อันนี้จะเป็นสมการที่เป็นเท็จ สมการนะครับก็แบ่งเป็นสองอย่างคือเป็นจริงกับเป็นเท็จ อันนี้สองอันนี้คือ อันนี้คือเป็นจริง ส่วนอันตรงกลาง อันตรงกลาง x บวกห้าเท่ากับแปด อันนี้ไม่ทราบ จริงหรือเท็จก็ได้ขอใช้เป็นตัว t หรือ f ก็ได้เนาะ t คือ true ก็คือจริง ส่วน f คือ false แปลว่าเท็จ t หรือ f ก็ได้ โอเคนะ สมการที่เราจะเรียนกันคือหลักการแก้สมการ เราจะไม่นับสมการเราจะไม่นับอย่างนี้นะสามมากกว่าสองอันนี้ไม่ใช่สมการนะ อันนี้เรียกว่าอสมการ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เรียนตอนมสามแต่นี้ช่างมันก่อนเอาสมการมหนึ่งก่อน พวกมากกว่าน้อยกว่าไม่เท่ากับอะไรสัญลักษณ์พวกนี้ หรือจะเป็นอันนี้อ่ะ อันนี้อาจจะเจอน้อยหน่อยนะ มากกว่าเท่ากับ หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ อันนี้ก็เจอได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องอสมการ แต่ตอนนี้เรามาเรียนสมการกันก่อนเนาะ มา สมการมีคุณสมบัติหลักๆอยู่สองอย่าง สองอย่างหรือเปล่านะ ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าอันดับที่หนึ่ง การบวกครับ เราจะได้ว่าเมื่อ a เท่ากับ b เราสามารถบวกทั้งสองข้างของสมการได้ กลายเป็น a บวก c จะต้องเท่ากับ b บวก c ตัวอย่างการใช้งานจริงครับ เช่น อ่า สามบวก x เท่ากับห้า ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา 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 เอา เอาง่ายๆก่อน x ลบสามเท่ากับห้า จากนั้นทั้งสองอันนี้ผมบวกด้วยสามทั้งสองสมการ เอ้ย ทั้งสองข้างของสมการเราก็จะได้เป็น x ลบสามบวกด้วยสามเท่ากับห้าบวกด้วยสาม ตรงนี้ลบสามกับบวกสามเราจะได้เป็นศูนย์ แสดงว่า x จะต้องเท่ากับห้าบวกสามตรงนี้ซึ่งเท่ากับแปดนั่นเอง ได้ว่า x มันเท่ากับแปด โอเคนะ อันนี้คือคุณสมบัติการบวก คุณสมบัติ อ่า ยกตัวอย่างอีกสักข้อก่อนดีกว่า อีกสักข้อคือ x บวกสามเท่ากับเจ็ด โอเคนะ x บวกสามเท่ากับเจ็ด เราสามารถบวกลบสามทั้งสองข้างของสมการได้ บวกลบสาม บวกลบสาม สมบัติการบวก เราจะมองว่ามันคือทั้งบวกทั้งลบก็ได้นะ จะบวกสามหรือลบสามก็ได้ เพราะว่าลบสามเราก็สามารถมองได้เป็น เราสามารถมองได้เป็นบวกลบสามแบบนี้ โอเคนะ ดังนั้นก็ได้ทั้งบวกได้ทั้งลบ ก็จะได้ว่า x บวกสามจะต้องเท่ากับสี่ เอ้ย เจ็ดบวกลบสามเนาะ โอ้ย ขอโทษ เขียนไม่ละเอียด ตรงนี้ อ๋อ ลืมตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้บวกลบสามนะครับ อ่ะ ซึ่งมันจะเท่ากับเจ็ดบวกด้วยลบสามที่เราบวกมา ตรงนี้บวกสามกับลบสามจะเหลือศูนย์ กลายเป็นว่า x จะต้องเท่ากับเจ็ดบวกกับลบสามเท่ากับสี่นั่นเอง จบ สมบัติที่สอง การคูณครับ การคูณ ก็คือ เอ่อ ถ้าเรารู้ว่า a เท่ากับ b เราจะได้ว่า เอ ซี เท่ากับ บี ซี เอาอะไรมาคูณกันก็ได้ทั้งสองข้างของสมการ โอเคนะ ตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ไม่เอา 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 เอาอย่างนี้ดีกว่า x ส่วนสามเท่ากับ ยี่สิบ วิธีการคือเราก็คูณสองข้างของสมการอาจใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวมันอันตรายครับ ถ้าไม่ใส่วงเล็บ เดี๋ยวบอกว่าทำไมถึงต้องใส่เพื่อความปลอดภัย เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ ยี่สิบ คูณกับ สาม เท่ากับ หกสิบ จบแล้ว สมการมันมีแค่นี้เอง เนื้อหาสมการมีแค่นี้ อ่ะ ยกอีกตัวอย่างหนึ่ง x ส่วนห้า เท่ากับ สิบ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาละ ห้า x เท่ากับสิบ ถ้าคิดในใจมันก็คิดได้แหละว่าสอง แต่ถ้าอยากแก้สมการก็ครอบวงเล็บครับ แล้วคูณด้วยหนึ่งส่วนห้า คูณด้วยหนึ่งส่วนห้าทุกครั้ง ก็จะตัดตัดตรงนี้ได้สอง ตรงนี้ตัดตัดเหลือ x อย่างเดียวได้เป็น x เท่ากับสอง จบ สมการสมบัติมีแค่นี้ครับ ที่เหลือมันอาจจะเป็นสมบัติเพิ่มเติมที่ อาจจะใช้ก็ได้ เช่น สมบัติการสลับที่ a บวก b เท่ากับ b บวก a ก็ใช้ได้ หรือจะเป็น ab เท่ากับ ba ก็ใช้ได้ สมบัติการแจกแจง อ่ะ รู้ไว้หน่อยก็ดี x คูณ b บวก c จะต้องเท่ากับ ab บวก ac อ่ะ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูหน่อยละกัน ขอพิสูจน์ด้วยเลขาคณิตละกัน โอเคนะ อ่ะ พิสูจน์สมบัติการแจกแจงตรงนี้ยาว b ตรงนี้ยาว c ตรงนี้ยาว a ดังนั้น ถ้าเราต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่คืออะไร กว้างคูณยาว ก็คือ a คูณ b ส่วนอันนี้พื้นที่คืออะไร พื้นที่ตรงนี้ก็ a นะ a ตรงนี้ก็คือ a คูณ c ถูกปะ สรุปแล้วพื้นที่ของสองนี้บวกกันก็คือ ab บวก ac ซึ่งมันจะต้องเท่ากับ a คูณกับความยาวตรงนี้ทั้งอันเลยก็คือ b บวก c อ่ะ ก็พิสูจน์คร่าวๆได้เลยค่ะคณิต อันนี้ถ้าพิสูจน์แค่นี้ก็ใช้ได้สำหรับจำนวนจริงลบทุกอันละ เอ้ย จำนวนจริงบวกทุกอันละ ส่วนจำนวนจริงลบก็อาจจะต้องพิสูจน์ด้วยวิธีการอื่นเนาะ แต่อันนี้ก็พิสูจน์วิธีการบวกให้ดูละ เอ้ย โอ้ย ขอโทษนะ อากาศหนาว โอเค มา จริงๆจบแล้วนะ เนื้อหา อ่ะ แต่ลุยโจทย์ที่สำคัญสักหน่อย เพราะว่าโจทย์จริงๆมันไม่ได้มาแค่ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง example ที่หนึ่งครับ example number one สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบเก้า ทำอย่างไร อันดับแรก อ่ะ เห็นบวกสี่ตรงนี้ถูกปะ เป้าหมายของสมการคือเราต้องการหาค่า x นะ ดังนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือ x ตัวเดียว ทีนี้ถ้าเราจะกำจัดบวกสี่ เราก็ต้องลบสี่ทั้งสองฝั่ง ก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสี่ จากนั้นเราก็ลบสี่ ก็ตรงนี้หายไป โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ บวกสี่ จากนั้นก็บวกด้วยลบสี่เนาะ หรือจะเขียนว่าลบสี่เลยก็ได้นะ อ่ะ เขียนลบสี่เลยดีกว่า เท่ากับ ยี่สิบเก้าลบสี่ ก็จะได้ว่าบวกสี่กับลบสี่ตรงนี้กลายเป็นศูนย์เนาะ ก็จะเหลือเป็น สาม เอ็กซ์ ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบเก้าลบสี่ได้ ยี่สิบห้า จากนั้นก็ใช้สมบัติการคูณถูกปะ อ่ะ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม อย่าลืมครอบวงเล็บเพื่อความปลอดภัย ก็อยากให้ทำเป็นนิสัยเนาะเรื่องการครอบวงเล็บ ถ้าทำจนชินไม่ต้องครอบก็ได้ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็บอกแล้ว อ่ะคำตอบก็คือ x เท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสาม ตอบแบบนี้ได้เลย โอเคเนาะ example ที่สอง example ที่สองนะครับ ก็อ่ะ สอง x ลบห้าเท่ากับ สาม x บวกเจ็ด อันนี้คิดโจทย์สดๆเลยนะเนี่ย ดังนั้นเลขก็จะแปลกๆนิดหน่อยคำตอบก็เป็นเศษส่วนกันบ้างเนาะ มาวิธีก็เหมือนเดิมนะครับกำจัด อ่ะ เลือกก่อนว่าอยากให้ x มันอยู่ฝั่งไหน ถ้าอยากให้ x มันอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ก็ได้ ดังนั้นเราก็ต้องกำจัดฝั่งนี้ โดยการลบ สาม x ที่ฝั่งนี้ ซึ่งพอเราลบ สาม x ฝั่งนี้ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องลบ สาม x ด้วย ก็จะได้เป็น สอง x ลบห้า ลบ สาม x ซึ่งเท่ากับ อ่า ผมใช้สี่ให้มันมองง่ายหน่อยดีกว่า ลบ สาม x ซึ่งเท่ากับ ตรงนี้ สาม x ลบ สาม x ก็จะหายไปเหลือแต่เจ็ดเนาะ จบ สอง x ลบ สาม x ฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ สอง x ลบ สาม x ได้ ลบ หนึ่ง x หรือลบ x นั่นแหละ ลบ x ลบห้า ซึ่งเท่ากับเจ็ด จากนั้นเราก็บวกห้าทั้งสองฝั่งเหมือนเดิม ซึ่งก็จะได้เป็นลบ x จะเท่ากับ เจ็ดบวกห้า เพราะอะไร ตรงนี้บวกห้ากับลบห้ามันก็กลายเป็นศูนย์เลย โอเคนะ กลายเป็นว่าลบ x เท่ากับสิบสอง เติมลบเข้าไปสองฝั่งก็ได้ หรือจะมองว่ามันกลายมันคือการคูณกับลบหนึ่งก็ได้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก ก็จะได้เป็น x ต้องเท่ากับลบสิบสอง เสร็จ example ที่สอง เอาตัวอย่างสักสามเนาะ สามตัวอย่าง example ที่สาม อืม เขียนให้มันสวยๆ example ที่สาม สาม x บวกห้าส่วนสองเท่ากับ สี่ x ลบเจ็ดส่วน ส่วนอะไรดี ส่วนสาม ทำยังไง วิธีคือตรงนี้มันติดส่วนอยู่ถูกปะ เราสามารถใช้สมบัติการคูณได้โดยการคูณทั้งสองฝั่งให้ตัวส่วนหาย เราก็คูณทั้งสองและสามถูกปะ คูณสองคูณสาม คูณด้วยสองคูณด้วยสามทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็คูณด้วยสองคูณด้วยสาม สามของฝั่งนี้ก็จะตัดกันไป ของฝั่งนี้ก็ตัด ฝั่งนี้ก็ตัดเหมือนกันนะ นี่จบ ก็จะเหลือเป็นสามคูณกับ อันนี้คือต้องใส่วงเล็บทั้งก้อนนะ สามคูณกับ สาม x บวกห้า ซึ่งเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งคือ สอง ถูกปะ คูณกับ สี่ x ลบเจ็ด ก็ได้เลย สอง คูณกับ สี่ x ลบเจ็ด ง่ายไหม อ่ะ เท่านี้เราก็ใช้สมบัติการแจกแจงกระจายเข้าไปก็ได้ กระจายเข้าไปได้เลย ก็จะได้เป็น เก้า x บวกด้วย สิบห้า เหตุผลที่ต้องใส่วงเล็บ คือถ้า สาม คูณกับ สาม x อย่างเดียว มันจะกลายเป็น เก้า หก เก้า x บวกกับ ห้า ซึ่งไม่ได้ สาม ต้องกระจายไปที่ ห้า ด้วย โอเค อย่าลืมนะ วงเล็บสำคัญนะ กระจายเหมือนกันครับ ก็จะได้เป็น แปด x ลบด้วย สิบสี่ จากนั้น อ่ะ วิธีก็เหมือนเดิม เราก็ต้องการให้ x อยู่ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ก็เหมือนเดิม ลบ แปด x ฝั่งนี้ก็ลบ แปด x ทิ้ง ตรงนี้ก็จะหายไป ส่วนตรงนี้ก็จะได้เป็น เก้า x บวก สิบห้า ลบ แปด x ซึ่งเท่ากับลบ สิบสี่ เนาะ ทีนี้ เก้า x ลบ แปด x ได้ x ครับ แล้วก็บวก สิบห้า เนาะ ซึ่งเท่ากับลบ สิบสี่ จากนั้นเราก็ลบ สิบห้า ทั้งสองฝั่ง เพื่อให้มันเหลือ x ตัวเดียว ก็จะได้เป็นตรงนี้ก็จะหายไปกลายเป็นเหลือ x อย่างเดียว ซึ่งเท่ากับลบ สิบสี่ ลบด้วย สิบห้า ซึ่งเท่ากับ x ก็จะเท่ากับลบ ยี่สิบเก้า เสร็จ ตัวอย่างที่สาม มีตัวอย่างอะไรอีกนะ มาทีนี้ขึ้นเรื่องใหม่ สมการเมื่อกี้คือสมการตัวแปรเดียว คราวนี้เป็นสมการสองตัวแปร สมการสองตัวแปร โอเคนะ สมการสองตัวแปรมันจะมาประมาณนี้ สอง x บวกสี่ เท่ากับห้า เอ้ย ไม่ไม่ไม่ขอโทษ สมการสองตัวแปรก็ชื่อตรงตัวเนาะ มันก็จะมีทั้ง x แล้วก็ y หรืออาจจะเป็นตัวแปรอื่น ขอแค่มันมีสองตัวแปรเนาะ ได้ว่า สอง x บวก สาม y อ่ะ ตัวอย่างโจทย์นะ ก็จะมาประมาณเนี้ย สมมติโจทย์เป็นประมาณนี้ ถามค่า x ค่า y คือเท่าไหร่ วิธีคืออะไร วิธีคือ อ่ะ เราต้องกำจัดตัวแปร กำจัดยังไง มาดูกัน เริ่มที่โจทย์ง่ายก่อนดีกว่า สอง x ลบด้วย เอ่อ สอง y ซึ่งเท่ากับหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เริ่มที่โจทย์ง่ายก่อนนะ อ่ะ โจทย์ง่ายข้อที่หนึ่ง มันจะมาประมาณว่ามันจะมีตัวแปรหนึ่งที่มีตัวเลขเหมือนกัน ถ้าแบบนี้ก็ง่ายเลย วิธีการคือเราเอาตรงนี้ลบด้วยตรงนี้ครับ ส่วนสี่ก็เอาไปลบกับหนึ่ง ถามเราลบได้ยังไง ก็แน่นอนเนาะ สองอันนี้ถ้าเท่ากัน สมมุติตรงนี้ค่า ค่าตรงนี้คือ a โอ้ย ตรงนี้ อ่ะ สมมุติเป็นสีส้มแล้วกัน ตรงนี้ค่าสีส้ม ตรงนี้ก็สีส้มเหมือนกัน เพราะอะไร มันเท่ากัน ส่วนตรงนี้ค่ามีค่าเท่ากับสีเหลือง อันนี้ก็สีเหลืองเหมือนกัน เพราะเท่ากัน ถูกปะ เครื่องหมายเท่ากับเนาะ ดังนั้นสีส้มลบสีเหลือง จะต้องเท่ากับสีส้มลบสีเหลือง ก็ make sense ถูกปะ วิธีการเราก็เอามาลบได้เลย ก็จะได้ตามนี้ครับ เอาหนึ่ง เอาสมการที่หนึ่งลบด้วยสมการที่สอง ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย อันนี้คืออันแรกนะ ลบด้วยใส่วงเล็บนะครับ ใส่วงเล็บทุกครั้ง นี่ ถ้ามันเป็นก้อนก็ใส่วงเล็บให้มันด้วย โอเคนะ เพราะที่มันลบอ่ะ มันไม่ได้ลบแค่ สอง เอ็กซ์ แต่มันลบทั้งก้อนนี้ โอเค เข้าใจ ก็จะได้ว่าตรงนี้ อ้าว ขอโทษ ไม่ใช่หนึ่ง ขอโทษ ต้องเป็นสี่ลบด้วยหนึ่งเนาะ เพราะมันคือสีส้มลบด้วยสีเหลืองเมื่อกี้ กระจายอะไรให้เรียบร้อย พอมันตัวเลขเหมือนกันน่ะ เราจะได้ว่า มันจะหักล้างกัน ตัวแปร x มันจะหายไป ตรงนี้กระจายนะ ลบกระจายไปหาลบ มันจะได้บวกนะ กลายเป็นบวก สอง วาย ซึ่งจะเท่ากับสาม ทีนี้ สอง เอ็กซ์ กับลบ สอง เอ็กซ์ ก็จะหายไป เหลือฝั่ง ฝั่งซ้ายเป็น ห้า วาย เนาะ สาม วาย บวก สอง วาย กลายเป็น ห้า วาย ซึ่งเท่ากับสาม แก้สมการครับ หนึ่งตัวแปรที่เราเรียนมาแล้วก็โดยการคูณด้วยอะไร คูณหนึ่งส่วนห้า คูณด้วยหนึ่งส่วนห้า ก็จะได้เท่ากับสามส่วนห้านั่นเอง สามคูณกับหนึ่งส่วนห้าได้สามส่วนห้า จบ ทีนี้เราจะหาค่า x ได้ยังไง เราก็เอาค่า y ตรงเนี้ยไปแทนในค่าในสมการใดสักสมการหนึ่ง แทนสมการไหนก็ได้นะ อ่ะ สมมุติเอาสมการมาแทนที่สมการที่หนึ่งแล้วกัน ได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ต้องเท่ากับสี่ ถูกปะ จากสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับสี่ จากนั้นเราก็เอาค่า y มาแทนได้เลย กลายเป็น สาม คูณกับ y ครับ คือ สามส่วนห้า ซึ่งเท่ากับสี่ จากนั้นก็แก้สมการตามระเบียบง่ายจะตายเนาะ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยตรงนี้ อ่ะ เก้าส่วนห้า คำนวณให้เรียบร้อยเนาะ จากนั้น สอง เอ็กซ์ อ่ะ เราลบด้วย เก้าส่วนห้า ทั้งสองฝั่ง ก็คือลบตรงนี้ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้กับตรงนี้ก็จะหายไป ถูกปะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบด้วย สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ลบเก้าส่วนห้า ขอโทษ จากนั้นครับก็คำนวณอีกนิดหน่อย สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ ตรงนี้ อ่ะ เวลานี้ก็ทำให้มันเป็น เศษส่วนเดียวกันเนาะ ก็คือทำให้ส่วนมันเท่ากัน เอาห้าส่วนห้าคูณเข้าไปก็จะได้เป็นยี่สิบส่วนห้าลบด้วยเก้าส่วนห้า ซึ่งเท่ากับสิบเอ็ดส่วนห้า สอนละเอียดนะ ทีนี้ อ่ะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบเอ็ดส่วนห้าถูกปะ ทีนี้เราก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเพื่อให้มันเหลือ x ตัวเดียว สรุปแล้วก็จะตัดตัด ส่วนตรงนี้ก็ห้าคูณกับสองก็จะได้เป็นสิบถูกปะ ตรงนี้ได้เป็นสิบ ก็จะได้เป็น x จะต้องเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสิบ จบครับ ดังนั้นเขาถามค่า x กับค่า y ตอบยังไง ตอบได้เลยว่า x เท่ากับสิบเอ็ดส่วนสิบ และ y เท่ากับสามส่วนห้า ถ้าใครเรียนการแปลงทศนิยมมาแล้วก็รู้ว่าสิบเอ็ดส่วนสิบมันก็คือ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง จะเขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือ y ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก ครับ ก็คือตรงนี้คูณด้วยสองส่วนสองนั่นแหละ ก็จะเท่ากับหกส่วนสิบ พอมันส่วนสิบก็จุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจบ ไม่น่ามีอะไรยากเนาะ โอ้ย ผ่านตัวอย่างเดียวเองเหรอ เอาอีกหนึ่งตัวอย่าง สมการสองตัวแปร ทีนี้มันจะมีกรณีที่ ขอเขียนชื่อหัวข้อแป๊บ กรณีที่ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ครับ สาม เอ็กซ์ บวก y เท่ากับห้า กับ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับเจ็ด อันนี้สุ่มเลขมานะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้มันไม่ใช่ตัวเลขเดียวกัน เราจะทำยังไง วิธีการคือเราต้องคูณกระจายเข้าไป ให้มันมีตัวเลขเดียวกัน เช่นอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง กับอันที่สอง เราก็คูณ คูณอันที่หนึ่งด้วยสอง กับคูณอันที่สองด้วยสาม คูณสลับกัน มันจะได้เป็นหกทั้งคู่ เราจะได้แก้สมการได้ ดังนั้น สาม เอ็กซ์ บวก y สมการแรกเราเอามาคูณด้วยสอง กลายเป็น หก เอ็กซ์ บวกด้วย สอง วาย ถูกปะ อันนี้คือเราเอาสองกระจายเข้าไป สองคูณกับ สาม เอ็กซ์ ได้หก สองคูณกับ y ได้ สอง วาย ซึ่งพอสมการมันคูณสอง มันต้องคูณทั้งซ้ายและขวาเพื่อให้ค่ายังคงเดิม ซึ่งมันก็จะเท่ากับห้าคูณกับสอง ซึ่งก็เท่ากับสิบนั่นแหละ ส่วนสมการอันล่างนะคะ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เราคูณด้วยสามครับ กระจายทั้ง ทั้ง เอ่อ ทั้งสมการเนาะ ก็คือเอาสามไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ ได้เป็น หก เอ็กซ์ สามคูณกับลบ สาม วาย ก็ลบ เก้า วาย ซึ่งเท่ากับคูณสาม อ่ะ เจ็ดก็ต้องคูณสามไปด้วยกลายเป็นยี่สิบเอ็ด เสร็จ ทีนี้ก็เหมือนกันเลย คุณจะเอา เพื่อให้ไอตัว หก เอ็กซ์ หาย เราก็ต้องเอาอันนี้ลบด้วยอันนี้ถูกปะ ก็จะได้เป็นอะไร หก เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบด้วย หก เอ็กซ์ ลบด้วย เก้า วาย อย่าลืมใส่วงเล็บครอบตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้ลบทั้งวงเล็บนะครับ คือเวลาลบเราลบทั้งก้อน บอกไปแล้วเราไม่ได้ลบแค่ หก เอ็กซ์ ดังนั้นเราต้องใส่วงเล็บ ซึ่งเท่ากับ เท่ากับอะไร สีส้มลบสีเหลือง ก็ต้องย่อมเท่ากับสีส้มลบสีเหลือง ก็คือ เจ็ดลบสิบ ถูกปะ ง่ายเนาะ ทีนี้ อ่ะ ก็กระจายให้เรียบร้อยเนาะ สอง วาย ลบด้วย หก เอ็กซ์ แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวก อย่าลืม ได้ เก้า วาย ซึ่งเท่ากับ เจ็ดลบสิบ กลายเป็นลบสาม เสร็จ จากนั้น หก เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ หายไปครับ มีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ สอง วาย บวก เก้า วาย ได้เป็น สิบเอ็ด วาย ซึ่งเท่ากับลบสาม ดังนั้น y ก็จะเท่ากับลบสามส่วนสิบเอ็ด จบ ค่า x หายังไง เอาไปแทนในสมการใดสมการหนึ่ง ไม่โชว์วิธีการทำแล้ว เพราะอยากให้ลองทำเอง ลองไปหาดูนะว่า x เท่ากับเท่าไหร่ หา y มาได้แล้ว แค่เอาไปแทนในสมการใดสมการหนึ่ง แทนอันไหนก็ได้สักคู่ เพราะผมจะสอนเพิ่มเติมแล้ว เอาเนื้อหาให้มันสรุปรวบยอดเร็วๆเนาะ ทีนี้อาจจะเจอกรณีนี้ครับ กรณีที่นี่ สอง เอ็กซ์ ลบสาม กับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม เท่ากับห้า กรณีที่สมการแม่งเป็นอย่างนี้เลย สอง เอ็กซ์ ลบห้า เหมือนกัน อันหนึ่งมันเท่ากับสี่ อันหนึ่งมันเท่ากับห้า โอ้ย ขอโทษ อ่า ขอโทษ ลืมตัว ลืมเติมตัวแปร y เนาะ สาม วาย เท่ากับสี่ กับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม วาย ซึ่งเท่ากับห้า ทีนี้เนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนกันเลย ให้เป็นสีแดงเหมือนกัน สีแดงมันจะเท่ากับสี่ กับอีกอันหนึ่งสีแดงเท่ากับห้า ซึ่งมันเป็นอันเดียวกันไม่ได้ สี่มันจะเท่ากับห้าในเวลาเดียวกันไม่ได้ ตามหลักคณิตศาสตร์ หมายความว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบ โอเคนะ ไม่มีคำตอบ สามารถตอบอย่างนี้ได้เลยครับ โอเคนะ อ่า ยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะเจอได้ในสมการตัวแปรเดียวนะ สาม สามส่วน x เท่ากับศูนย์อะไรเงี้ย ทำยังไง สามส่วน x เท่ากับศูนย์ คำตอบคือไม่มีทาง สามไม่มีทางหารอะไรแล้วได้ศูนย์นะครับ ก็คือสมมุติย้าย x ไปฝั่งนี้ เราก็จะได้ อ่ะไม่อยากสอนโดยวิธีย้ายสมการเลย แล้วมันก็คูณ x ทั้งสองฝั่งก็ไม่ได้อีก อืม อ่ะ ไม่เป็นไร คูณ x ได้แหละ เราคูณ x ทั้งสองฝั่งของสมการ เราก็จะได้ว่า x ตัดกับ x ได้ตรงนี้เป็นสาม ซึ่งเท่ากับศูนย์คูณกับ x ก็จะได้ศูนย์ ซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้น อันนี้ก็ไม่มีคำตอบเช่นกัน ต่อมา อ่า เอาอะไรดี ตัวอย่างเช่นอย่างนี้ สอง x ลบ สาม y เท่ากับสี่ เจอ เจอเลขนี้บ่อยเนาะ เพราะว่า สอง สาม สี่ ขี้เกียจ ขี้เกียจคิดเลขละ ว่าจะเอาเลขอะไรดี อ่า กับ สี่ x ลบ หก y ซึ่งเท่ากับ แปด กรณีนี้เกิดอะไรขึ้น กรณีนี้คือสมการทั้งสองเหมือนกันทุกอย่างเลย แค่สมการอันแรกปกติ แต่สมการที่สองมีสองคูณกระจายทั้งอัน ถ้าสังเกตนะ ถ้าเราเอาสมการแรกไปคูณด้วยสองทั้งสมการ เราจะได้เป็นสองคูณกับ สอง x ลบ สาม y แบบนี้ถูกปะ ซึ่งเท่ากับสองคูณกับสี่ถูกปะ ซึ่งก็จะได้เป็นฝั่งนี้เป็นแปด ฝั่งนี้คือ สี่ x ลบ หก y ซึ่งมันเหมือนกับสมการนี้เลย แปลว่าจริงๆแล้วสมการนี้ไม่มีประโยชน์เลย หมายความว่าเหมือนเขาให้สมการนี้สมการเดียวมา ซึ่งถ้าเขาให้สมการเดียวกับการที่มันมีสองตัวแปร เราสามารถบอกได้เลยว่ามีค่ามากมายนับไม่ถ้วน คำตอบมากมายนับไม่ถ้วน หมายความว่า x และ y ไม่ได้เป็นค่าคงที่ x และ y อาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะมีตัวที่สอดคล้องเยอะ เช่น อ่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ x เท่ากับสี่ ทีนี้ y ก็เป็น อ่า แปดส่วนหก อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตัดกับหกได้พอดีกลายเป็นสี่คูณสี่ สิบหก ลบด้วยแปด ก็ได้เท่ากับแปดละ และมันก็จะมีกรณีอื่นด้วยเนาะ โอเค จบเรื่องสมการตัวแปรเดียวและสองตัวแปรครับ โอเค เจ็บคอมากเลยฮะ เดี๋ยวต้องหาน้ำมาดื่มแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ